สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่า ก่อนที่สมาคมจะเปิดตลาดนะครับ ราคาทองมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนมาดู กันนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้สมาคมเนี่ยมีการเคลื่อนที่ ปรับตัวนะครับ ทั้งหมด6ครั้ง โดยตอนแรกเนี่ย ปรับราคาที่ 9:30 นนะครับ บวกขึ้นมา 50 บาทเนี่ยทองคำแท่งขายออก 26,250 ครับ และรับซื้อคืน 26,150 ครับ ในขณะที่ทองรูปพรรณเนี่ย ขายออกที่ 26,750 ครับ และรับซื้อคืน 25,680 ครับ ค่าเงินบาทนะครับ ทรงตัวที่ 31.21 ถือว่าแข็งค่านะครับ ถ้าเทียบกับวันก่อนหน้านะครับ Gold Spot เนี่ย ขยับตัวที่ 1,777.5 เหรียญนะครับ ตอนเปิดตลาด แล้วก็ขยับปรับเปลี่ยนขึ้นมาทั้งหมดใน 6 ครั้ง ปิดตลาดนะครับ ทองคำแท่งขายออก 26,400 นะครับ ปรับตัวขึ้นมานะครับ และรับซื้อคืนนะครับ 26,300 ครับ ราคาทองรูปพรรณเนี่ย ขายออก 26,900 ครับ และรับซื้อคืน 25,830 บาทนะครับ ค่าเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ 31.27 นะครับ แต่ว่า spot gold นี่สิปรับตัวขึ้นมาถึงระดับ 1,785 นะครับ ขึ้นมาซ้ำแล้วเนี่ย 150 บาท หลังจากเปิดตลาดไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันค่าเงินบาทนะครับ ตอนนี้ก็ยังทรงตัวเนี่ยบริเวณแนวรับ 31.17 เนี่ยเทสหลายรอบมากนะครับสำหรับค่าเงินบาทเช้านี้ทรงตัวที่ 31.20 นะครับ ให้ความสำคัญถ้าหากว่าเขาหลุดลงมานะครับ แนวรับถัดไป 30.91 ครับ รอบที่แล้วไม่หลุด 30.05 นะครับ เทสแนวรับ ไม่ถึงด้วย หล่นลงมาประมาณ 30.07 แล้วก็ปรับตัวขึ้นเลยนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 31.37 ครับ ถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นได้ ตอนนี้ก็บาทก็ยังไม่ได้เลือกทางนะ ยังคงทรงตัวเนี่ยแถวเดิมนะครับ แต่ว่า indicator เนี่ยที่พยายามปรับตัวขึ้นมาเนี่ย เริ่มมีการพักตัวมาบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าหลุดไหมเท่านั้น คราวนี้มาดูในส่วนของทองคำแท่ง ทองคำแท่ง 965 เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 26,150 นะครับ ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้สมาคมยังไม่เปิดนะ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 26,050 บาท ถ้าเขาเคลื่อนที่หล่นลงมาก็จะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้ครับ แนวรับถัดไป 25,850 ครับ แต่ถ้าหากว่าแถวๆนี้ไม่ได้หลุดนะครับ แล้วพยายามปรับตัวขึ้นเนี่ย ให้ความสำคัญกับแนวต้าน 26,270 ครับ แถวนี้ ถ้าฝ่าได้ก็ 26,520 ใกล้ๆเคียงกับจุดสูงเดิมเมื่อวาน ถือว่าเป็นแนวต้านที่ มีนัยยะสำคัญนะครับ ราคาแถวนี้ คราวนี้มาส่วนของ Spot Gold นะครับ Spot Gold เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยตอนที่เริ่มทำคลิปนี่ตอนนี้8โมงแล้วนะครับพี่ พอ8โมงเป๊ะปุ๊บพักจาก7071 ลงมานี่69นะครับภาพนี้ ก็น่าจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้นะครับ ให้ความสำคัญกับแนวรับ 1,762 ครับ แต่จริงๆหลุดตั้งแต่ 1,767 นี่ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ แนวรับถ้าหลุดจาก 62 ก็ 1,746 เป็นจุด break even รอบที่ผ่านมาที่เบรกเนี่ยแล้วก็ทะยานขึ้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นรับที่สำคัญนะ ถ้าหลุดก็มีโอกาสเจอนะครับ แต่ถ้าหากว่าเขาเคลื่อนที่ในกรอบนี้ ยืนเหนือ 1,775 นี่เป็นจุดที่เขาพักตัวลงเมื่อคืนนะครับ 7677 เนี่ย หลังจาก test 1,767 เนี่ย ก็ขึ้นมา test แถวนี้นะครับ ให้ความสำคัญเป็นแนวต้าน 1775 นะครับ และ 1,786 จะเป็นแนวต้านถัดไป แนวต้านที่สำคัญในวันนี้ที่ให้ไว้เลยคือแข็งๆเลยคือ 1,800 นะครับ indicator พยายามปรับตัวลงนะ นี่ปรับตัวลงอยู่ ก็โอกาสปรับตัวลงก็มี ต้องอยู่ว่าหลุดไหม ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสเจอกันข้างบน ก็จบแล้วในช่วงเช้านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองและขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วย ขอบคุณครับ แล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม